สวัสดีครับผมท่านชัยศรีนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอน วงจรต่อวงจร PLC มอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กด set mon เอส หนึ่ง exe นะครับ แล้วกด mon หนึ่ง exe ครับ หนึ่ง exe prg ครับ exe ครับผม แล้วครับต่อกด xw ครับ set เอ็กซ์ หนึ่ง ครับผม exe ครับ กด T ครับ แล้วก็เลื่อนไปช่องหนึ่งครับผม กด อาร์ ดับเบิลยู ครับผม set exe เออ x ศูนย์ครับผม แล้วก็ exe ครับ แล้วก็กด R ครับผม set ครับผม y สองสองครับ กด exe ครับ ต่อมาครับผม กด xw ครับผม set ครับ y สองสองครับ exe ครับ กด T ครับผม เลื่อนขึ้นข้างบนครับ แล้วกด x ครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้นมาช่องที่สองนะครับ กดครับ edit ครับผม หนึ่งกับ เก้าครับผม แล้วก็ ee สองครั้งครับ แล้วก็กด set prg ครับผม แล้วก็ sch ครับผม s และ ee หนึ่งครั้งครับผม สุดท้ายครับผม กด set แล้วก็ cn ครับผม ครับ ต่อวงจรครับผม เอาไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เข้าสวิตช์หนึ่งครับผม แล้วเอาสวิตช์หนึ่งเข้าสวิตช์สองทีครับผม แล้วสวิตช์หนึ่งครับผม เข้า x ศูนย์ครับ สวิตช์สองเข้า x หนึ่งครับผม เออ โทษ
เออ
เอาศูนย์ครับ เข้า common ครับ และ เอาไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เข้า common ของ y สองสองครับผม แล้ว y สองสองครับ ต่อเข้ามอเตอร์ และศูนย์ ต่อมอเตอร์ครับ การทำงานการทำงานของมันนะครับ ก็คือ ถ้ากดสวิตช์สอง เออกด run นะครับ การทำงานคือกดสวิตช์สองครับ มอเตอร์จะหมุนครับผม กดสวิตช์หนึ่งครับ มอเตอร์จะหยุดครับผม ขอบคุณครับผม